รองเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีค่ะก็เผยนะคะว่าการที่พระสงฆ์ใช้สื่อออนไลน์เผยแผ่พระศาสนาเป็นสิ่งที่ทำได้ค่ะพร้อมกับเผยค่ะว่าทุกวัดที่ได้รับผลกระทบจากโควิดแต่วัดก็ยังต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนค่ะ
ในแง่ลบก็ตาม ให้พูดเป็นเป็นเป็นสื่อกลางๆนะให้เป็นหลักในการ ใช้คิดใช้พิจารณาและเมื่อพิจารณาแล้วเห็นว่าเออเป็นจริงตามนั้น เขาก็จะได้ประพฤติปฏิบัติตามนะไม่กระทบใครนะอันนี้ก็คือ การใช้สื่อก็ไม่มีผล เสีย หรือไม่ผิดหลัก ของพระธรรมวินัยนะ บางคนอาจจะมองว่า ทำไมพระจึงเล่น เฟซบุ๊ก ทำไมพระจึงใช้สื่อโซเชียล คือ ถ้าใช้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อการทำงานการเผยแผ่หลักคำสอนเผยแผ่ศาสนาเนี่ย ก็เป็นประโยชน์ ไม่ไม่มีผลเสียและพระ ก็ไม่มีความผิดใน ข้อพระธรรมวินัยนะที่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 พระเจ้าบัญญัติไว้นะซึ่งถือว่าเราได้ทำงานเราได้ทำหน้าที่ของความเป็นพระ ในการ เผยแผ่ คำสอนของพระเจ้าให้แก่ ชาวบ้านได้รับรู้ได้รับทราบเพื่อนำไปประพฤติปฏิบัติก็ต้องปรับตัวนะทางวัดก็ต้องปรับตัว อย่างเช่น การอยู่ร่วมกันนะการขบการฉัน การขบการฉันก็ต้องปรับ อย่างอย่างอย่างที่วัด โค้งสนามเป้าเนี่ยเมื่อก่อน ตอนเช้าบิณฑบาตกลับมาก็ต้องเอาอาหารมารวมกัน แล้วก็จัดแล้วก็จะนั่งฉัน นั่งฉัน ร่วมกัน ซึ่งพอมาถึงช่วงสถานการณ์โควิดก็ต้องปรับตัวก็คือ เปลี่ยนวิธีใหม่ก็คือ เอาอาหารมาจัดรวมทั้งหมด แล้วก็ ตั้งโต๊ะ ไว้บนโต๊ะ แล้วก็ให้ทำพิธีเสร็จเรียบร้อยพระก็จะ เดินพิจารณาตักอาหารใส่บาตร ตักใส่บาตรเสร็จแล้ว ก็แยกย้ายไปฉันใครฉันมัน จะไม่ฉันรวมกลุ่มจะไม่ฉันรวมหมู่นะแล้วก็การ สวดมนต์ทำวัด ก็ ยังมีเหมือนเดิมแต่ว่าการนั่ง ก็นั่งห่างกันนะห่างกันไม่นั่งใกล้ชิดกัน แล้วก็การ ก็คือต้องใช้ชีวิต อย่าง ที่ เขากำหนดออกมาว่าต้องเป็น New Normal ก็คือ อย่างแมสหรือหน้ากากต้องติดตัวเป็นประจำไม่ว่าจะ ไปที่ไหนและตอนนี้ก็ก็ปรับอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่รับกิจนิมนต์ข้างนอก ถ้าโยมอยากจะทำบุญ โยมก็ต้องปรับเหมือนกัน มาทำที่วัด จะถ้าจะถวายอาหารก็ให้จัดเป็นชุดๆมา เสร็จเรียบร้อยทำพิธีเสร็จพระสวดให้เสร็จแล้วก็ถวายอาหารเนี่ยถวายเป็นชุดๆเลย เป็นองค์ๆพอพระท่านรับเสร็จให้พรเสร็จพระท่านก็จะแยกย้ายไปฉัน จะไม่ได้ฉันรวมกันเหมือนเมื่อก่อนนะอันนี้ก็เป็นวิธีการในการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์แล้วก็ ซึ่งดู ตามสื่อตามข่าวเนี่ย เราจะเห็นว่าพระ พระที่จะติดเชื้อโควิดเนี่ย โดยเฉพาะต่างจังหวัดเนี่ยก็มีน้อย ไม่มากอย่างในจันทบุรีของเราเนี่ย เท่าที่ทราบมีไม่กี่รูปที่ที่ติดเชื้อโควิดนะเพราะฉะนั้น ทางพระ ทางสงฆ์เนี่ยก็จะ ระมัดระวังแล้วก็ปรับตัว เพื่อรับกับสถานการณ์ได้ดีนะควบคุมพระที่อยู่ในวัดได้ดี แล้วก็ให้ความช่วยเหลือ ตาม พระดำริขององค์สมเด็จพระสังฆราชว่า วัดไหนที่มีมีกำลังพอมีกำลังก็ให้ ให้ช่วยเหลือชาวบ้าน ตอนนี้เราจะเห็นในสื่อว่า มีหลายวัดหลายแห่งที่ จัดทำอาหารทั้งของแห้ง ทั้งของสด เพื่อแจกจ่ายให้กับ